สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนใช้แอปเป๋าตังกันนะครับ จากการที่รัฐบาลนะครับได้ออกโครงการคนละครึ่งมานะครับ ให้เราจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็รัฐจ่ายให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้พอเราสมัครโครงการเรียบร้อยแล้ว เราจะมาใช้จ่ายนะครับ ก็คลิปนี้เราจะมาสอนการใช้เงินนะครับ ผ่านทางแอปเป๋าตังในโครงการคนละครึ่งนะครับ ขั้นแรกนะครับให้เราเปิดโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ไปเลือกแอปเป๋าตังตรงนี้นะครับ แอปเป๋าตังให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ สำหรับท่านที่ยังไม่มีก็ไปหาโหลดมาได้นะครับ พอเราเข้าไปในแอปเป๋าตังเรียบร้อยแล้ว ก็จะให้เราใส่รหัสพิน เราก็ใส่รหัสพินหกหลักของเราไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ให้เราทำการเลือก G Wallet นะครับ จะเป็นกระเป๋าเงินที่ผูกใช้กับโครงการคนละครึ่งนะครับ ให้เราเลือก G Wallet ไปเลยนะครับ หลังจากที่เราเลือก G Wallet ไปแล้วก็จะเข้ามาหน้านี้ครับ ซึ่งหน้านี้นะครับก็จะมียอดเงินที่เราเคยเติมเข้าไปแล้วนะครับ หรือถ้าใครยังไม่ได้เติมก็สามารถที่จะเติมได้นะครับ พอเราเติมเข้าไปแล้วยอดเงินจะมาขึ้นบริเวณนี้นะครับ จากนั้นก็ให้เราไปเลือกซื้อสินค้าหรือบริการในร้านค้าตามปกตินะครับ หรือว่าเราจะไปเลือกก่อนแล้วค่อยมาเข้าแอปก็ได้นะครับ พอเราเลือกได้แล้วจะชำระเงินนะครับ ก็ไปที่แคชเชียร์นะครับ ให้เขาคิดเงินนะครับ แล้วก็แจ้งกับแคชเชียร์ว่าเราจะใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนะครับ ทางพนักงานเขาก็จะคิดเงินยอดรวมมาให้ แล้วก็จะนำ ยอดเงินครับไปเข้าในแอปถุงเงินของเขานะครับ พิมพ์ยอดเข้าไปแล้วก็กดสแกนเป็น คิว อาร์ Code มาเพื่อให้เราสแกนอีกทีหนึ่ง แล้วก็ยอดรวมที่เขานำมาให้เรานะครับ ก็จะทำการหารครึ่งออกไปแล้วนะครับ แต่ว่ายอดที่ใช้ได้ก็จะไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวันนะครับผม ทีนี้พอเราจะจ่ายเราพอเราเปิดมาหน้า G Wallet หน้านี้แล้วนะครับ ให้เราไปคลิกใช้สิทธิ์ของโครงการคนละครึ่ง หลังจากเราคลิกเข้าไปแล้ว ก็จะมาที่หน้านี้นะครับ หน้านี้ก็จะแสดงว่าสิทธิ์คนละครึ่งของเรานะครับ ทั้งหมด สามพัน บาทนะครับ มียอดคงเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็สิทธิ์ของคนละครึ่งที่เราใช้ได้วันนี้นะครับ ซึ่งใช้ได้ประมาณวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ถ้าเรายังไม่เคยใช้เลยมันก็จะเหลืออยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าถ้าเราใช้ไปแล้วนะครับ วันรุ่งขึ้นหลังจาก หกโมงเช้าก็ยอดจะกลับมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ พอเราจะจ่ายเงินนะครับ ก็ให้เรากดที่สแกน คิว อาร์ เพื่อใช้สิทธิ์นะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับ พอกดแล้วก็จะมาขึ้นหน้าที่ให้เราสแกน คิว อาร์ Code ครับ ทีนี้ทางแคชเชียร์เขาจะยืดสมาร์ทโฟนเป็น คิว อาร์ Code สำหรับจ่ายเงินมาให้เรานะครับ ให้เรานำโทรศัพท์ของเรานะครับ ไปสแกน คิว อาร์ Code ของแคชเชียร์นะครับผม พอเราสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ ก็จะขึ้นยอดสินค้าบริการทั้งหมดนะครับ แล้วก็สิทธิ์คนละครึ่งนะครับ ก็จะหักไปครึ่งหนึ่ง แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็จะเป็นยอดเงินที่ต้องชำระทั้งหมดตรงนี้ หลังจากเราตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็ให้เราทำการกดยืนยันการชำระเงินนะครับ พอเรากดยืนยันการชำระเงินเสร็จแล้วก็จะให้ใส่รหัสพินของเราหกหลักอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ หลังจากใส่เสร็จแล้วก็จะมาขึ้นหน้านี้ครับว่าทำรายการสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ยอดเงินที่ชำระไปทั้งหมดเท่านี้ แล้วก็ยอดสิทธิ์คนละครึ่งที่หักไปก็เท่านี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม หวังว่าคงมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณครับ